สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้นะบีก็กำลังนะคะทดลองนะคะ การทำแค็ปหมูแบบติดมันนะทุกคน เมื่อคืนนี้นะคะบีก็ มีเออหนังหมูนะทุกคนบีก็เอามาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้วบีก็เอามาเจียวในน้ำมันนะคะ ให้มันพอแบบแข็งๆแล้วก็ ก็เลยทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ และตอนนี้นะบีก็กำลังนะคะเอ่อ ทอดดูนะว่ามันจะฟูไหมนะทุกคนบีก็ไม่รู้ว่ามันจะฟูหรือเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้นะนี่เลย เราก็อยากกิน หมูแดดเดียวนะคะ ตอนนี้ทำหมูแดดเดียวเนาะแล้วก็วันนี้นะคะบีก็ว่าจะตำน้ำพริกกะปินะทุกคนดูสิมีปลาทูนึ่งด้วยปลาทูนึ่งนี่บีก็ทำเองนะทุกคน ที่เอามาให้ดูนี่คือแบบว่าเราอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะเราอยากกินอะไรนะทุกคนเราก็ต้องทำเองนะ มันไม่ใช่แบบว่าจะไปหาซื้อแบบบ้านเราได้ง่าย ๆนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็กำลังทอดแค็ปหมูบีว่ามัน ยังไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะมาแจ้งผลนะคะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน นี่นะทุกคนบีอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่กระเด็นเลยนะ มันไม่เจ็บเลยนะ มันไม่เจ็บตัวเลยนะทุกคน เนี่ยบีทอดตอนนี้ฟูแล้วนะทุกคนดูนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะ อันนี้นะคะบีไม่ได้ตากนะทุกคนบีก็เอาแคปหมูมาเจียวนะคะ เจียวเหมือนเราเจียวเอาน้ำมันออกอะทุกคน แล้วให้มันแบบว่าฟูนิดหน่อยแล้วบีก็ เอาแช่น้ำมันไว้ทั้งคืนนะคะ แล้วก็ตอนเช้ามาบีก็มาเนี่ยค่ะ เจียวใหม่นี่แหละทุกคน มันก็จะฟูอย่างนี้เลย บีก็ทดลองดูนะคะ มันก็ประหยัดเวลามัน แต่ว่าต้องทำแล้วกินเลยนะทุกคนเนาะบีว่า ถ้าทำเยอะๆมันอาจจะเหนียวก็ได้ อันนี้บีก็ไม่รู้ บีก็จะทำแต่แค่พอกินของบีนะคะ ว่ากินคนเดียวเนาะทุกคนไม่อยากจะทำเยอะไง ทำแบบน้อยๆ อยากกินก็ทำใหม่เนาะ มันแบบว่า อื้อหือ เหมือนแบบว่าจะกรอบมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนแค็ปหมูของบีนะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำใหม่ๆสดๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวบีก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เพิ่มความนัวทุกคน <laughs> แล้วก็จะใส่รสดีด้วยนิดนึงนะคะ รสดีเรานะคะ ก็จะมีชูรสอยู่แล้วเนาะทุกคน เราไม่ต้อง เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไปกินด้วยกันทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะ ตอนนี้นะคะแค็ปหมูที่บีบอกนะคะว่าบีทำเสร็จแล้วนะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไม่กระเด็นนะคะ มันทำให้เราแบบว่าเออ ก็โอเคนะทุกคน บีก็จะค่อยๆทำไปแบบถ้าวันไหนบีอยากกินนะคะ บีก็จะทำแค่พอกินเนาะ เพราะว่า ถ้าทำเก็บไว้ก็กลัวมันเหม็นหืนแล้วก็มันจะไม่กรอบไงทุกคน ก็ กรอบมากค่ะ อร่อยด้วย <laughs> อือหือ ทุกคน กินกับส้มตำเนาะถ้าจะอร่อย อันนี้นะคะ มันเป็นแคบหมูติดมันแต่ว่ามันมันน้อยมากๆนะทุกคนเพราะว่า ก็มันมันเหมือนจะเหลือแต่หนังนะคะมันจะมีมันช่วงนิดเดียวนะ ดูอันนี้ไม่มีมันเลยนะคะเพราะว่าตอนที่บีไปอ่ะ เขาก็จะแบบว่าขูดเอามันออกหมดนะคะอันนี้เราก็ไปซื้อมาก็จะมีมันติดมาบ้างนิดหน่อยนะทุกคน แต่มันไม่เยอะนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาไปทำได้นะคะทุกคน ทำง่ายอร่อยด้วย <laughs>